มัน ลงลงเลย บาทเลยมันไม่รู้น่ะจะเอาไม่ออก ไม่รู้อ่ะ ควันออกเยอะดีนะ ก็พอวะ ฮะ
พูดอธิบายไปเลย
นะครับเติมน้ำ
เดี๋ยวยังไม่ได้เอายังเข้าไปใส่
อัดน้ำไปนะครับ รอดูนะครับว่า หนูจะออกมาไหมเตรียมวิ่งนะครับ วิ่งจับนะครับไม่ใช่วิ่งหนี ครับเราก็ จะใส่น้ำลงไปนะครับใส่ให้เต็มรูเลย รอดูครับมันมีรูอยู่ทางนู้นนะครับนะครับ นะครับอีกรูหนึ่ง รอดูมันจะออกมาทางนี้นะครับ ครับออกมาแล้วครับตัวหนึ่งครับแต่ตัวเล็ก
ลูก
ลูกมันนะครับ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากตัวนี้ปล่อยครับตัวนี้ปล่อย
ใหญ่มาก
ดูก่อน
รอน้ำเต็มรูครับเดี๋ยวแม่ออกมา
บอก กลัวแต่หารูไม่หมด หารูไม่หมดมันจะออกไปตามใบอ้อย
ไม่รู้มันมีกี่รูนะครับตอนนี้ลูกมันออกมาทางนี้นะครับ เออตอนนี้ก็จับลูกได้แล้วก็เอาไว้ในตะกร้านะครับไว้ไปปล่อยอยู่นา ให้มันไปหากินที่อื่นต่อนะครับ นะครับน้ำเต็มแล้วครับนะครับออกมาแล้วครับ อีกสักครู่ครับโผล่หัวออกมาแล้วครับ โผล่หัวออกมา
ปล่อยมันออก
ดูกันครับ โผล่หัวออกมาแล้วครับ โผล่หัวออกมาแล้ว